สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะต่ายจะพาทุกคนมาดูดินหมักค่ะ และรวมถึงจะพามาดูปุ๋ยหมักด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะน่าจะเป็นคนที่เคยดูคลิปของต่ายเนาะเขาเข้ามาคอมเมนต์นะคะ อยากจะรู้ว่าดินหมักและปุ๋ยหมักนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างไรค่ะ วันนี้ต่ายจะมาอธิบายให้ฟังให้เข้าใจกันนะคะ ว่าดินหมักและปุ๋ยหมักนั้นอ่ะมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ หลายๆคนยังเข้าใจผิดนะ อาจจะเห็นได้ยินคำว่าหมักเหมือนกันนะคะ กลัวว่าจะนำไปใช้ในวิธีที่ผิดๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ต่ายจะมาอธิบายให้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายจะพามาดูทั้งดินหมักแล้วก็ปุ๋ยหมักที่ต่ายได้มีที่ต่ายได้ทำเตรียมเก็บไว้นะคะคำว่าดินหมักนั่นก็คือดินที่ผ่านการปรุงเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าดินหมักคืออะไรนะ ดินหมักในความหมายของต่ายนั่นก็คือดินที่เราปรุงแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นดินเก่าค่ะ และต่ายก็เอาแกลบนะคะ ซึ่งเป็นแกลบเก่านะ และก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ ปุ๋ยคอกไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกที่หมักแล้ว หรือว่าปุ๋ยคอกที่ยังไม่หมักก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีขุยมะพร้าวก็ใส่ขุยมะพร้าวไปด้วยนะ แล้วต่ายก็ฉีกใบไม้ค่ะ นี่ค่ะ ฉีกใบไม้แห้งๆนะปนปนปนกันนะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลนิดนึงราดรสด้วย EM ไปสักหน่อยนะคะ แล้วก็นำน้ำเปล่ามา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัวนี้ต่ายหมักได้ครบเวลาครบจำนวนแล้วนะคะ ก็คือประมาณ 7-8 วันนะคะ เตรียมพร้อมที่จะนำไปใช้แล้ว พอดีว่าต่ายทำไว้เต็มกะละมังเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทางนี้ก็คือปุ๋ยหมักค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวต่ายพามาดูตัวแรกก่อนนะคะ นี่คือปุ๋ยหมัก อันนี้เป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ นี่คือปุ๋ยคอกหมัก ถ้าปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักก็จะเป็นแบบลักษณะเขาจะแห้งๆแบบนี้ค่ะต่ายจะเปรียบเทียบให้ดูเลย วันนี้จะพามาดู วัตถุดิบทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ คือปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักเนี่ยจะแห้งๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ แห้งๆแบบนี้เนี่ยค่ะ เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ นี่บีบไม่ได้นะคะ แข็งๆมากแบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ นี่คือปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างร่วนแล้วก็นิ่มนะคะ ตัวแข็งๆก็จะไม่มีแล้ว เนี่ย อย่างตัวนี้นะคะ ตอนแรกเป็นก้อนแข็ง เนี่ย บี้ได้เลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ เราจะนำมา คลุกกับดินปลูก เพื่อเป็นการปรุงดินตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือเราจะไม่นำปุ๋ยคอกที่หมักมาปรุงก็ได้ เรานำปุ๋ยคอกแห้งธรรมดามาปรุงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้านำปุ๋ยคอกแห้งธรรมดามาปรุง เราก็ทิ้งระยะเวลาสักประมาณ 9-10 วัน เราก็นำมาใช้เนาะเพื่อให้เขาเนี่ยย่อยสลายได้ดีนะคะ ตัวนี้ให้มีการให้เกิดกระบวนการย่อยสลาย ให้เกิดกระบวนการความร้อนก่อนนะคะ เราจะนำไปปลูกพืชปลูกผักได้ มันจะได้พวกต้นกล้าหรือพืชผักที่เราปลูกเนี่ยรากเขาจะได้ดูดซึมสารอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยคอกไปใช้ประโยชน์ได้โดยตรงเลยนะคะ จะไม่เกิดความร้อนที่ทำลายพืชที่ทำลายรากพืชนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือที่ต่ายให้ดูนะคะ นี่ก็คือปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยคอกหมัก เรามาดูตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น ปุ๋ยหมักใบไม้ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะที่ต่ายชอบทำซึ่งเป็นปุ๋ยที่ต่ายทำไว้ตลอดเลยนะคะ เป็นเศษใบไม้แห้งแล้วเราก็ ใส่ลงไปในตะกร้าที่มีรูระบาย ใส่ใบไม้ลงไปนะคะ แล้วก็ทับด้วยปุ๋ยคอกสลับกับใบไม้ แล้วก็ปุ๋ยคอกสลับกันไปจนเต็มตะกร้านะคะ แล้วก็รดน้ำนะ รดน้ำบ่อยๆนะคะ วันเว้นวัน 2 วันทีนึงก็ได้นะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยเก็บไว้ใช้ค่ะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ เนี่ยทำให้เราประหยัดค่ะ หมักแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็สามารถนำไปใส่พืชผักได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะคะทำให้รากพืชดูดซึมไปใช้งานได้ทันที เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยทำให้เราประหยัดปุ๋ยคอกค่ะ หลายๆคนที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ หาซื้อปุ๋ยคอกค่อนข้างราคาแพง ก็สามารถทำปุ๋ยหมักใบไม้ไว้ใช้เองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นขี้เลื่อยค่ะเนี่ยค่ะ พอดีที่บ้านต่ายเนี่ยมีขี้เลื่อยเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเคยตัดไม้นะคะ แม่เคยตัดไม้เอามาทำเป็นชั้นวางของ เอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เอามาทำเสา ของโรงจอดรถโรงอาคารอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลยมีขี้เลื่อยเยอะตัวนี้ก็สามารถเอามาผสม เอามาปรุงดินได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครมีขี้เลื่อยก็ใช้ขี้เลื่อย ใครไม่มีใช้ขุยมะพร้าวได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนั้นนะคะที่อยู่ในกระแป๋งสีเขียวตัวนั้นจะเป็นแกลบค่ะ แกลบเก่านะคะ เดี๋ยวต่ายจะหยิบให้ดูแกลบเก่านะ ไม่ใช่แกลบดิบนะคะ ตัวนี้เป็นแกลบเก่าที่ผ่านการ ทำให้เก่าแล้วเรียบร้อย หรือถ้าใครที่ มีแกลบดิบแล้วอยากทำให้เก่านะคะ ก็มีหลายๆวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะใช้เป็นจุลินทรีย์ หรือปุ๋ยหมักน้ำปุ๋ยหมักต่างๆ ที่เพื่อนๆมีนะคะ แต่ว่าตัวนี้ต่ายใช้ยูเรียนะคะ ในการทำให้เก่าเนาะ แล้วแต่ใครสะดวกวิธีไหนเลยนะคะ ก็จะใช้แกลบเก่ามาปรุงดินนะคะ ส่วนคนที่ถามคำถามต่ายเข้ามานะคะ เกี่ยวกับว่าดินหมักและปุ๋ยหมักนั้นต่างกันอย่างไรนะคะ ก็คือปุ๋ยหมักเนี่ยเราจะนำไปปลูกพืชเลยไม่ได้ ปุ๋ยหมักเราจะนำไปบำรุงพืชผักนะคะ ตัวนี้จะนำไปปลูกไม่ได้ ไม่ใช่ดินปลูกนะคะ ตัวนี้คือปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ จะไม่ใช่ดินปลูก จะคือปุ๋ยหมักเรานำไปเพิ่มธาตุเพิ่มสารอาหารให้กับพืชผักเราอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้คือดินหมักหรือว่าดินที่ปรุงแล้วนั่นเอง ตัวนี้สามารถตักใส่กระถางนะคะ แล้วก็นำไปปลูกหว่านเมล็ดในนี้ได้เลยนะคะ ก็ คือนำไปใช้ได้เลยอะค่ะ ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะผ่านการปรุงมาแล้ว ก็คือเป็นดินนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอก จะใช้ปุ๋ยคอกแห้งที่ยังไม่ผ่านการหมักตัวนี้ก็ได้ จะใช้ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักตัวนี้มาปรุงก็ได้ หรือจะใช้ ปุ๋ยหมักใบไม้มาปรุงก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้นะคะ ต่ายก็ได้อธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าหากมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาถามต่ายเพิ่มได้เลยค่ะ ต่ายจะพยายามตอบทุกๆคำถามนะคะ ยกเว้นว่าถ้าเกิดมีคำถามบางคำถามที่ต่ายตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ